8 สนใจเรียนเชิญนะคะคันนี้ KTM 790 Adventure ABS ค่ะ จดปี 2025 ปีปัจจุบันเลยนะ 8 ขอไข่สอเสือ 4882 คันนี้ BSC มีให้นะคะ เชิญชมก่อนได้เลย
มาเลยค่ะชมก่อนได้เลย
ขับเคลื่อนเข้าลำประมูลค่ะ
ค่ะกลับกันเข้ามาลำดับต่อไปค่ะ158สำหรับคันนี้ลูกค้า KTM ค่ะ790 Adventure สำหรับคันนี้ลูกค้าขา ABS ค่ะรถปี 24 7 ปี 25สำหรับคันนี้ลูกค้า BSC มีให้ดูชมกันได้นะคะเลขใหม่
น่าสนใจมาก ๆ เลยคุณลูกค้าขา 2,584 กิโลปรากฏตอนนี้ไม่หลักพันนะคะ
ค่ะ
จดปีปัจจุบันด้วยค่ะ
ไม่
2025
2,500 กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้ามาค่ะสำหรับคันนี้มีท่านใดสนใจไหมคะรับได้เปิดได้ราคาเปิดประมูลอยู่ที่
500 กว่าโลค่ะ
200,000 บาท
ยกได้กดได้ค่ะ
มาเลยค่ะ 200,000 ราคานี้รับได้เปิดราคาได้เลยเชิญค่ะ
เปิดไหมคะ
เปิดมาแล้วขอบคุณมากค่ะซื้อต่อบิดได้ตามราคาได้ได้มากกว่านี้กดแข่งขันราคาได้เชิญค่ะ 200,000 บาทซื้อต่อบิดได้ 200,000 บาทราคานี้ออนไลน์นะ 2,000 ต่อบิดได้ 200,000 บาทซื้อต่อบิดได้ 4,000 ราคาเปลี่ยน 204,000 ซื้อต่อไหมคะอิสมาริเชนายค่ะ 210,000 บาทซื้อต่อบิดได้ 6,000 ราคาเปลี่ยน
เปลี่ยน
8,000 หน้าร้านต่อบิดได้ค่ะ 208,000 ที่ลานประมูลต่อบิดได้ 208,000 บาทซื้อต่อไหมคะ10ราคาเปลี่ยนออนไลน์สั่งยกใหม่นะคะหน้าร้าน 201,000 บาทซื้อต่อบิดได้ 2,000 ราคาเปลี่ยน 212,000 ซื้อต่อบิดได้ตามราคาได้ 212,000 212,000 นับ1 212,000 นับ 2 212,000 ที่
นับหนึ่ง นับสอง
30565 ซื้อต่อไหมหน้าร้านยกได้นะ 4,000 ราคาเปลี่ยนอยู่ที่ออนไลน์แล้วค่ะ 214,000 6,000 ราคาเปลี่ยน 216,000 216,000 นับ1 216,000 นับ2 216,000 ที่
นับหนึ่ง นับสอง
308,000 ราคาสู้20ราคาเปลี่ยน 202,000 บาท 202,000 บาทนับ1 202,000 บาทนับ 2 202,000 บาทที่
นับหนึ่ง นับสอง
30694 ซื้อต่อไหมตามราคาได้อีกไหมเชิญได้ได้มากกว่านี้เชิญค่ะ 202,000 บาทราคาตอนนี้2,000ราคาเปลี่ยน 222,000 222,000 นับ1 222,000 นับ 2 222,000 ที่
นับหนึ่ง นับสอง
30565 ซื้อต่อไหมตามราคาได้อีกไหมเชิญค่ะ 222,000 บาทราคาตอนนี้ที่ออนไลน์ค่ะ นับ3ไหมค่ะ
ตกลงขายค่ะ 222,000 อะไรค่ะ 30565 30565 ประมูลได้ 222,000 บาท ขอบคุณค่ะ